พี่รองครับ เรื่องคฝ.ที่โดน
เรื่องที่ตำรวจอพขถูกยิงเมื่อคืนเนี่ยค่ะท่านรองมีการเข้าไปควบคุมดูแลผู้ชุมนุมนะคะ
อ๋อ ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ฉุกเฉินของโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ เสียใจด้วยแล้วกันนะครับ ขอแสดงความเสียใจนะ ผมก็ไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงใช้อาวุธอย่างนี้ นะครับ
ตรงนี้ต่อไปในเรื่องของการระมัดระวังตำรวจจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ตำรวจจะทำอะไรได้ ต้อง ทุกฝ่ายต้องไม่ใช้ความรุนแรงตำรวจเราไม่ได้ใช้ความรุนแรงอยู่แล้วนะครับ
อย่างพื้นที่ดินแดงเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการชุมนุมกันทุกวันอย่างเงี้ยครับเราจะมีการกำชับในเรื่องของตำรวจในเรื่องของการเข้าพื้นที่ยังไงให้ปลอดภัยไหมครับเพราะว่ามันมีทั้งความขัดแย้งด้วย
ก็โทรแล้วก็เราต้องระมัดระวังอยู่แล้วนะครับ เรา ไม่ใช้ความรุนแรงกับใครทุกฝ่ายนะครับเราก็ ต้องทุกฝ่ายต้องไม่ใช้ความรุนแรงอ่ะต้องไม่ใช้อาวุธนะครับ
ช่วงนี้สสลงพื้นที่ในการช่วยเหลือประชาชนจำนวนมากค่ะ มีการกำชับในส่วนของพรรคอย่างไรบ้าง
เราให้ช่วยประชาชนอย่างเดียวนะช่วยประชาชนอย่างเดียวให้ประชาชนอยู่ดีกินดีขึ้นนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งพื้นที่น้ำท่วม เราพรรคก็ได้ช่วย ในเรื่องของถุงยางชีพไปเยอะแยะนะครับ
ท่านค่ะกรณีการตั้งท่านพีรพันธ์กับท่านสมศักดิ์เป็นที่ปรึกษา
ท่านคะ
เอามาช่วยงานผมไง
หัวหน้าพรรค
มาช่วยงานผม
ถือเป็นการจัดทัพในส่วนของพรรคพลังประชารัฐอะไรยังไง
ไม่ได้จัดทัพมาช่วยผมอ่ะผม
แต่ท่านพีรพันธ์
งานผมก็เยอะ
แต่ที่ผ่านมาเหมือนว่าท่านพีรพันธ์นี่ก็เหมือนว่าท่านนายกดึงมาช่วยงานก่อนหน้านี้
เหตุผลที่เลือกท่านพีรพันธ์อะ
อะไรนะ
ค่ะท่านพีรพันธ์เหมือนว่าเป็นคนของท่านนายกที่มาช่วยงานท่านนายก
โอ้ย ไม่เป็นคนของพรรคแล้วเป็นคนของใครอ่ะ
เหตุผลที่ท่านเลือกท่านพีรพันธ์คืออะไรคะ
ไม่เป็นคนของ เอาเขามาช่วยงานผม
หมายถึงความสามารถ
มาดูด้าน
ก็เขาสมัครเป็นสมาชิกพรรค
ของท่าน
ไหนเป็นพิเศษนะคะเพราะเห็น
ไม่มี
เคยเป็นนักกฎหมายเป็นอะไรเงี้ย
ช่วยผมทุกเรื่องอ่ะ
แสดงว่าการเลือกตั้งครั้งที่จะมีขึ้นนี้ท่านพีรพันธ์ก็จะเป็นหนึ่งในขุนพลของพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมคะ
นะ ไม่รู้ ขุนพลไม่ขุนพลทุกคนก็เป็นขุนพลหมดฮะ
ตอนนี้ในส่วนของพลังประชารัฐมีการเตรียมการในการเลือกตั้งท้องถิ่นสนับสนุนยังไงบ้าง
ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องเตรียมไม่ต้องเตรียม
โดยเฉพาะที่จะมีการเลือกตั้งอบต.เกิดขึ้นค่ะ
ไม่ต้องเตรียมไม่ต้องเตรียม
ท่านค่ะขอย้อนถามนิดนึง
ทำไมถึงไม่ต้องเตรียมอะคะท่านรอง
อ้าวก็เพราะว่าเราไม่ได้ส่งไง
แต่มันจะเป็นตัวชี้วัดไหมคะว่าส่วนใหญ่อบต.
อ้าวเราส่งเหรอ
ก็
ไม่ค่ะ มันจะเป็นตัวชี้วัดไหมคะว่าพรรคจะได้
เป็นตัวชี้วัดไหมคะเพราะว่าบางทีอบต.
ก็ไม่รู้
นี่ก็เป็นคนของสสเป็นหัวคะแนนเป็นอะไรเงี้ย
ผมก็เพราะพรรคไม่ส่งเนี่ย
แต่ว่า
ท่านคะขอย้อนนิดนึงค่ะคือกรณีท่านสมศักดิ์เป็นการปลอบใจท่านหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ปลอบใจเรื่องอะไรหรอก
เพราะว่าเหมือนท่านไม่ได้ประธานยุทธศาสตร์พรรค
ว่า ก็มาเป็นที่ปรึกษาผมไง มาช่วยงานผมอ่ะ ผมก็เยอะแยะไปหมดอยู่แล้วนะ
อย่างเป็นที่ปรึกษาทั้งสองคนนี้จะมีการแบ่งชัดเจนไหมคะว่าดูสสภาคไหนดูอะไรยังไง
ไม่ต้องดูไม่ต้องดูดูทุกเรื่องจากของผม
เพราะว่าท่านพีระพันธุ์ถูกมองว่าเป็น connection เซนทาเบียกับท่านด้วย
ฮะ
เขาจบโรงเรียนเซนทาเบียนกับท่านก็เลยถูกมองว่าเป็นเซนทาเบียน connection อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
connection เรื่องอะไร
เกี่ยวกับเรื่องความเป็นศิษย์โรงเรียนเซนทาเบียนเลย
ก็ ก็รู้จักกับผมมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
โอ้
แปลว่ามีความคุ้นเคยกันตั้งแต่
มีความคุ้นเคยกัน
ฮะ
เด็กๆมีความคุ้นเคย
มีความคุ้นเคยกัน
คุ้นเคยกันมาตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีคราวที่แล้วแล้วตั้งแต่ปี51อ่ะ
ตั้งแต่ อ๋อตอนท่านพีรพันธ์เป็นรัฐมนตรียุติธรรม
ผมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเขาเป็นรัฐมนตรียุติธรรม
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะโอ้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ